เด็กทำสัญญาซื้อขาย สัญญากู้เงิน สัญญาจ้างแรงงาน พินัยกรรม หรือนิติกรรมได้ไหม ตามกฎหมายแล้วเด็กที่อายุยังไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ถือว่าเป็นผู้เยาว์ยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพ่อแม่ซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมตามกฎหมาย แบบนี้ถ้าทำสัญญาหรือนิติกรรมจะมีผลอย่างไร ผู้เยาว์หรือเด็กทำนิติกรรมหรือสัญญาได้แค่ไหน นิติกรรมคือการกระทำของบุคคลโดยชอบด้วยกฎหมายและสมัครใจผูกสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับซึ่งสิทธิและมุ่งต่อผลในกฎหมายเช่นสัญญาซื้อขาย สัญญากู้เงิน สัญญาจ้างแรงงาน พินัยกรรม คำถามอายุเท่าไหร่ทำนิติกรรมหรือสัญญาได้ คำตอบผู้เยาว์ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว หนึ่ง อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง อายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์สมรสโดยชอบด้วยกฎหมายโดยจดทะเบียนสมรสและพ่อ แม่ ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายยินยอม สาม อายุไม่ครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ศาลอนุญาตให้สมรสโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะมีเหตุสมควรหรือจำเป็น กรณีตั้งครรภ์ ผู้เยาว์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทำนิติกรรมหรือสัญญาด้วยตนเองลำพังไม่ได้ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมจากพ่อแม่ผู้ปกครอง หนึ่ง เป็นหนังสือ สอง วาจา สาม ปริยายเช่นรับรู้ ไม่ทวงติงว่ากล่าว ให้คำปรึกษา ลงชื่อเป็นพยานในสัญญา ช่วยติดต่อเป็นธุระให้ ถ้าไม่ได้รับความยินยอมนิติกรรม สัญญาจะตกเป็นโมฆียะ หนึ่ง มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายจนกว่าจะถูกบอกเลิกสัญญา สอง ผู้แทนโดยชอบธรรมบอกเลิกนิติกรรมหรือสัญญาได้ สาม ผู้แทนโดยชอบธรรมยืนยันการทำนิติกรรมหรือสัญญาได้ คำถามนิติกรรมหรือสัญญาแบบไหนที่ผู้เยาว์ทำด้วยตนเองได้ คำตอบ หนึ่ง กิจการที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์ฝ่ายเดียวไม่มีทางเสียหาย เช่นผู้เยาว์รับทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยเสน่หาโดยไม่มีค่าตอบแทน สอง กิจการที่จะต้องทำเองเฉพาะตัว เช่นการรับรองเด็กเป็นลูกหรือเข้าสู่พิธีสมรส สาม กิจการที่สมควรแก่ฐานานุรูป ฐานะ จำเป็นเพื่อเลี้ยงชีพตามสมควร เช่นซื้อขนมเครื่องเขียน สี่ ทำพินัยกรรมเมื่ออายุครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์ถ้าอายุไม่ครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์พินัยกรรมตกเป็นโมฆะ ไม่มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมาย ความรู้ทางกฎหมายดีๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะคะ